ใหม่ให้อะไรคะเพราะว่าแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลย
อ๋อ
ให้มาถามเต๋อเอง
ของขวัญเหรอครับ เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบมากครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมจะอยู่ติดตัวผมไปเกือบตลอดครับ
เป็นของใช้พกพาได้
เป็นของใช้ใช่ครับนี่เราเล่นเกมทายปัญหากันอยู่ <laughs> ครับ
เป็นนาฬิกาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไหนพี่เต๋อลองแบมือ
ไม่มีครับไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับผมตอนนี้ครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็เอามาติดมาด้วยเหมือนกันเปล่าครับเปล่า
ก็คือเป็นของใช้ติดตัวตลอด
ใช่ครับเป็นเป็นของที่ผมใช้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เขาก็แบบเหมือนแบบไปไปหาสิ่งที่ผมชอบมา แล้วก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างหายากอะไรเงี้ยฮะ
เราไม่ได้พูดไว้ว่าอยากได้ คือเป็นการเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่เซอร์ไพรส์เลยครับครับ
เรารู้สึกไงบ้างเหมือนพี่ใหม่เขาใส่ใจแล้วก็แบบมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เรารู้สึกยังไง
โอ้ผมก็ผมดีใจนะหมายถึงว่าเขาแบบ เหมือนเขาเขาแบบ เขาถ่ายละครสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเขาก็จะแบบเวลาว่างน้อยมากและในเวลาว่างที่น้อยอยู่แล้วของเขาเนี่ยเขาก็ยังแบบเหมือนแบบ หาเวลาที่จะแบบเหมือนแบบเติมเต็มแบบสิ่งต่างๆให้กับผมเยอะอะไรมากมากเลยอะไรเงี้ยทำให้ผมแบบเออ มีความสุขนะฮะแล้วก็แบบเหมือนแบบหายเหนื่อยไปเยอะมากอะไรเงี้ยครับ
อย่างวันนั้นเองจับทางได้ไหมครับพี่เต๋อว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยครับครับใช่ ก็คือ คือเขาจะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรคือแบบเหมือนเหมือนถ้าถามว่าอยากได้อะไรผมก็จะไม่ค่อยมีอะไรที่อยากได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ที่เซอร์ไพรส์เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราอยากได้แต่พอเราได้ปุ๊บเราเออเรารู้สึกดีใจแล้วเราก็เออเฮ้ยเอออยากได้ณ moment ที่เราได้เราถึงรู้สึกว่าเออเราอยากได้นะอะไรเงี้ยฮะ เหมือนแบบเขารู้ใจเราก่อนตัวเราจะรู้อีกอะไรเงี้ย
โอ้ย
ครับผมอุ้ยนะครับ <laughs> ครับ
ได้หัวค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นแบบ moment น่ารักน่ารักใช่ไหมพี่เต๋อเพราะว่าอย่างใหม่เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าปีนี้พี่เต๋อจะจับทางไม่ได้แน่ว่าเขาจะหอบเค้กไปเซอร์ไพรส์อย่างไงอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับก็เอ่อเขาเขามีเค้กมาให้เป็นเค้กแบบตัวหน้ายิ้มครับซึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าผมไปทำงานแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าแบบ เอ่อทำงานเยอะๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเขาบางทีเขาจะส่งลูกโป่งหน้ายิ้มนี่มาให้ ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยฮะแล้วมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์แบบแทนตัวเขาแบบยิ้มนะยิ้มอะไรเงี้ยฮะเอ่อเป็นเป็นประจำอยู่แล้วแล้ววันนั้นก็เลยมีเค้กที่เป็นหน้ายิ้มมา ก็เหมือนแถลงข่าวอะไรที่แบบจริงจังมากเหมือนกันนะครับ ครับ
ก็เลยแบบเป็นลิงอะไรนะลุงลิงลิงของ
อ๋อลุงลิงกิ้งไปเรื่อยป่ะครับ <laughs> ใช่
ลุงของลิง
อ๋อลุงของลิงใช่ใช่ใช่
เป็นไงฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนว่า เขาเองเขาก็บอกว่าก็แล้วแต่พี่เต๋อเลยว่าจะใช้คำว่าฟงคำว่าแฟนอะไรเงี้ยโอเคแล้วเนาะ
ก็ได้ได้เลยครับแล้วแต่แล้วแต่จะเรียกกันได้เลยครับ
เขียนในข่าวได้เลยว่าพี่เต๋อแฟนใหม่
<laughs> โอ้โห แล้วแล้วแต่เลยครับยินยินดีครับ
พี่เต๋อเรียกไหมคะอยากได้ยินจากปากพี่เต๋อจังเลยว่าเฮ้ยใหม่เป็นอะไร
<laughs> ก็ ผมว่าคือเขาก็เป็นคนพิเศษที่สุดในชีวิตผมตอนนี้นะครับครับอืมครับ
แฟนไหมคะ
เป็นเป็นทุกอย่างครับเป็นทุกอย่างในชีวิตผมเลยครับ
ได้ได้คุยกันเรื่องนี้บ้างไหมครับพี่เต๋อว่าแบบเออมีนักข่าวมาถ มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะอะไรเงี้ยได้คุยกันบ้างไหม
ก็ก็มีบ้างครับคือ คือยังไงอะ <laughs> คือ คือผมก็เขินๆในการที่จะจะเหมือนแบบผมก็ไม่ค่อยอยากพูดออกมาว่าแบบเฮ้ยคนนี้อย่างเงี้ยฮะ <laughs> นึกออกป่ะคนเนี้ย อ่าอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็ ก็ คือเขาคือเป็นคนที่พิเศษที่สุดในชีวิตผมอะครับแล้วก็เหมือน เหมือนผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่มีเขาอยู่ในชีวิตแล้วเขาก็ โหเขาก็เติมเต็มในหลายสิ่ง ที่แบบที่ทำให้ผมแบบมีความสุขมากๆเยอะเลยครับ
อยู่ในชีวิตเป็นนานๆจนอยากให้เป็นคู่ชีวิตเลยไหมคะ
ก็เขาเขาก็เป็นทุกอย่างของผมนะครับ
ล่าสุดไปซ้อมอุ้มหลานหลายคนแบบแซว
ในอะไรนะฮะ
ซ้อมอุ้มหลาน
อ๋อ เป็นลูกของคุณเผือกกับลูกจ๋านะครับก็ คือวันนั้นเป็นวันเกิดเผือกพอดีแล้วผมก็เหมือนอยากเล่นกับหลานอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็แวะไปอะไรอย่างงี้ก็ ก็ได้ทดลองได้เจอเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยได้เออเล่นกับเขาก็สนุกดีครับครับ
ชอบไหมคะวันหนึ่งเราจะมีอย่างนั้นชอบไหม
ก็ในอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะแต่ก็โดยพื้นฐานเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วครับ
อย่างวันนั้นมันมันได้ feel ไหมพี่เต๋อแบบ พ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยมันมันเห็นความจริงใจไหมอะ พี่ก็เขินอะ
ไม่คือ มันก็มันไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกฮะเพราะว่าพ่อแม่เขาก็อยู่ตรงนั้นไงก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละแล้วก็มันก็เป็น feel แบบเหมือนแบบได้อุ้มเด็กมากกว่าได้แบบเหมือนแบบเล่นกับเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็ เออสนุกดีเหมือนกันนะกับการแบบเราต้องพยายาม entertain เขาอะมันก็เป็นเรื่องแบบท้าทายสำหรับสำหรับผมสำหรับน้องใหม่มากอะไรเงี้ยครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ